โอ้โหมาแล้ว ปรุงที่นี่ได้เลยใช่ไหม เอาโค้กกระป๋องไหมพี่กระป๋องหนึ่ง
ไม่มีกระป๋องมีแต่เป็นขวดแก้ว
ขวดแก้วเหรอได้ขวดแก้ว ใส่น้ำแข็งมาเลยนะครับ
Yeah yeah
โอเคครับเพื่อนๆมาแล้วนะครับ
หมูทอดเจียงไฮ้
ก็มี
ทอดมันปลากาย
ก๋วยเตี๋ยว
ตามด้วยเฟรนช์ฟรายเมนูกลางวัน
เป็ดตุ๋นเนื้อเปื่อยนะครับแล้วก็
เย็นกินอะไร
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับ
นึกเอาไว้ แต่ตอนนี้เย็นใน
ก็ชามนี่ละ 50 บาทนะเพื่อนๆ
ชาไข่มุก
แต่สุดยอดเลยครับอร่อย
หน่อยไหมล่ะมีพุงแล้วยังไงเดี๋ยวก็ออกกำลังกาย
ล องชิม ดูที่เราไม่ต้องปรุงนะ
จะทำลายไขมันให้สลายชาบูเป็นยังไง
จากไอเทมบ๊อบบี้ โอเคเดี๋ยวลองชิมดูไม่ต้องปรุงนะครับ เนื้อเปื่อยแน่นอนครับผม
ร้านก็อยู่ไม่ไกล
เห็นไหม
เตรียมตัวเอาไว้เย็น
ชิมเลยนะฮะ
นี้และที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้
โอ้ย กลมกล่อมครับขนาดยังไม่ได้ปรุงนะ
ตามันเหลือบไปเห็นอะไรที่ดี
แล้วนี่ล่ะ น้ำตกล่ะ
ต่อใจ
ตกเข้มข้นนะ
อยากจะกินให้หมดเลยแล้วเธอจะรักกันไหม
น้ำตกต้องปรุงหน่อยนะครับ
หัวใจให้เธอทั้งหมด
แต่เป็ดตุ๋นเนื้อเปื่อยเนี่ย
เลยให้เธอตลอดไป
เนื้อเป็ดเปื่อยนี่ไม่ต้องปรุงนะฮะ
อยากจะกินอะไรก็กินตามใจมันคือความสุข
โอเคครับ เดี๋ยวผมก็
ของฉันเห็นของกินน้ำลายแทบไหลมันของอร่อยทั้งนั้นไม่ได้กินฉันก็ยังไม่นอนหมูทอดเฟรนช์ฟรายมันก็ยังไม่พออาจจะไม่ลองเหมือนพระเอกละครแต่ไม่ปรุงอุ่นๆให้เธอหนุนนอนอ้วนอยากให้เธอตอบสักคำเอ้ยอยากให้มาบอกรักกันถึงจะเอาแต่กินแต่จะไม่ลืมสักวันยังไงในวันที่เรารักกันอาจจะชอบเฟรนช์ฟรายหรือว่าจะเป็นหมูทอดอยากให้เธอลองกินแล้วเธอจะบอกสุดยอดมันอร่อยจริงๆได้ลองแล้วเธอจะชอบใครต่อใครก็ลองฉันบอกตรงๆไม่ลองไม่ว่าจะเป็นในตรงให้เต็มหรือว่าบิงซูนี่มันยิ่งดี
ขอปรุงสักหน่อยนึง เป็นไงวะ เนี่ยขอปรุงหน่อยนะเพื่อน ลองเอาพริกขั่วแล้วกันเนาะ ไม่เอาพริกผงกับพริกขั่วนะครับ ขั่วอย่างเดียวพอ ไหนดูดิ โอ้โห ยอด โอเคครับตอนนี้ก็เกือบเสร็จแล้วฮะ ใส่น้ำตาลหน่อยสักช้อนหนึ่ง ไม่เยอะไปเนาะ เยอะไปไหมเพื่อนๆโอเค ครับ ช้อนเดียวน่าจะพอกินมากอ้วนฮะ
ถ้าเธอได้กินจริงๆฉันก็รับรองว่านี่มันยังฟินเลยไม่ว่าจะเป็นขาหมูไปลองชิมดูเดี๋ยวพาไปกินถึงอ้วนมันก็ไม่เป็นไรอยู่กันไปนานๆเดี๋ยวเธอก็ชินและที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้
ไอตัวผมมันก็อ้วนอยู่แล้วด้วยนะ ไหนลองชิมซิ ใส่น้ำส้มไปแล้วเดี๋ยวได้รอใส่น้ำปลานะ โอ้โห เพื่อนๆสุดยอดครับผม
ตามันเหลือบไปเห็นอะไรที่ดี
โอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้นะฮะเดี๋ยวขอกินก่อนนะครับผม
ต่อใจ อยากจะกินให้หมด
ครับสวัสดีครับ
เลย